มันค่อยๆเป็นน่าจะ ขี่เซิร์ฟกันแล้วทีเนี้ยพอมันคว่ำแล้ว
อืม ไอ้ปูดๆนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
รูจมูกข้างหนึ่งแบนข้างหนึ่งปูดมันก็ไหลออกมาแล้วเวลากดมันก็เด้งดึงเด้งดึงมีช่องว่างตรงนี้ แล้วมันงอจากอะไรหมอก็เลยตรวจผนังกั้นจมูกดูมันมันเอียงจริงๆคาดว่าเกิดจากอุบัติเหตุนะคาดว่านะ ถ้าฟังจากประวัติคิดว่าใช่
แบบนี้คือแบบน้ำตาไหลเลย
Happy เลยใช่ไหม
อืม
ใช่
confirm กล้ากล้าพูดว่า confirm โอเคปะ
เอ เอ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องว่ามันจะไม่สวยถ้าหมอบอกว่าได้หมอจะบอกว่าได้ตั้งแต่แรกถ้ามันไม่ได้หมอก็จะบอกไปเลยตั้งแต่แรก
อืม
รอมีคาง
สวยเลยคือถ้าได้แบบนี้จะลงจริง
อืม
ดูแบบหวานลงเยอะเลยเออดูหน้าหวาน
ๆใช่
อืม
อืม
โชคดีนะเขามีหน้าผากอยู่แล้ว
ใช่
หน้าผาก
ปีเดือนเจ้า
พี่เดือนพี่เดือนมาจากไหนครับ
มาจากเชียงรายเจ้าอยากแก้เพราะว่าซิลิโคนลอยแล้วก็มันเอียงปลายมันบางเจ้า
มา อือหืออันนี้เสริมมากี่ปีแล้วอ่ะ
อ่าเข้าปีที่สี่แล้วเจ้า
ปีที่สี่เคยเสริมมากี่รอบครับ
อ่ารอบเดียวเจ้า
รอบเดียวสี่ปี
ค่ะ
แล้วก็มีอาการนี้
ค้นหาใน Google เลยแบบว่าเสริมจมูกแก้ปัญหาก็คือจะปะเลยแล้วก็ปี้เห็นใน TikTok ใน IG แล้วก็ใน Facebook ติดต่อมาก็ค่อนข้างนานดูทุกคลิปสี่เดือนเข้าดูทุกวันแล้วก็จะรอดูแบบว่าเอ๊ะ story ของทางคลินิกจะมาเมื่อใดจะติดต่อทุกคลิปดูทุกคลิป
แปลว่า
ดูแบบติดต่อทุกวัน
ดูการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆผ่านสตอรี่แล้วก็มีคลิปใหญ่ก็ดูโดย
แม่นแม่นเจ้า เจ้า
เป็นไดห้องครับมาคุยกับคุณหมอจริง
ตอนแรกก็คือกังวลนอนบ่หลับแต่พอมาอู้กับคุณหมอแล้วก็คือเปิดโลกไปแหมแบบเลยเจ้าโล่งใจคุณหมออู้เป็นกันเองคุณหมออธิบายการทำทุกขั้นตอนเจ้า
ๆอธิบายสาเหตุเนาะแต่ละอย่างที่เรามี
เจ้า เจ้าอธิบายสาเหตุปัญหาที่เรามี
มันก็ ภาวะแต่ละภาวะนี้คุณหมอกระจ่างให้หมดเลยมันก็ว่าแบบ
แม่นเจ้า
มันเกิดจากอะไรอย่างมันแล้วมันแก้จะใดใช่ไหม
เจ้าเรื่องรูปทรงก็คือเล็บมีในมือแต่มาเปลี่ยนสามสิบนาทีก่อนจะเข้าคลินิกแบบว่าบ่เอาดีกว่าเล็บที่เรายื่นให้คุณหมอบางครั้งมันบ่ได้เข้ากับหน้าก็ออกแบบกับคุณหมอเลย
เล็บใหม่ที่ออกแบบกันกับคุณหมอนี่เป็นไดห้อง
เล็บใหม่หน้าเด็ก หน้าเด็กสวยเลยเจ้า
แปลว่าชอบอันใหม่มากกว่าหรือเปล่า
ชอบอันนี้คือแบบเป็นเล็บที่แบบหมอประทานเลย
อ่าตะกี้คุณหมอตรวจจมูกของพี่เดือนแล้วเนาะมีผนังกั้นเอียงกะ
อ่าใช่มีผนังกั้นเอียงค่ะที่คุณหมอพบอันนี้คือเป็นปัญหาซึ่งปี้บ่รู้ตัวมามาก่อน
อ่า ก็พอหูตัวแต่ว่าตรวจพบว่ามีผนังกั้นเอียง
เจ้า
อ่าแต่ว่าวันนี้มันก็จะหายไปเพราะว่าเราเป็นเทคนิคปรับโครงสร้างเนาะ
เจ้า เจ้า
อ่ามันก็จะหายไปคุณหมอก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ตัวเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์หลังทำกันนะครับผม
อืม ถ้าเข้าทรงจะประมาณนี้ดูด้านข้าง
ค่ะ
ขึ้นมานี่อ่าดูข้างนะเอียงข้างเอียงข้าง
สวยมาก
ถ้าปากนี้บวมนะ
อืม
โอเคเนาะ
โอเคมากเลยค่ะ
โอเคไหม
สวยมาก
นี่ทรงนี้เลยครับ
ดู
มาค่อยนะ ไม่งอแล้วนะ
ค่ะ
อืม อืม โอเค แต่แค่นี้ก็เห็นแล้วแค่นี้ก็เห็นความไอ้นี่แล้วนะ
สวยมาก
อืม
เรียบร้อยแล้ว เป็นไดพ่องค่ะทรงโอเคเลยก็
โอเคเจ้าสวยสวยมาก
ผลลัพธ์ผลลัพธ์ happy เนาะ
แฮปปี้เจ้า
อ่าหายใจสะดวกขึ้นกะตะกี้ว่า
แม่นเจ้า
ใช้เวลาทำประมาณกี่ชั่วโมง
อืม
สี่ชั่วโมงเนาะ
เจ้า
มี แก้ผนังกั้นจมูกเอียงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะโชคดีที่เจอคุณหมอ
อ่าเป็นลวดรักษาไปเลย
ค่ะตามเล่มเลยเจ้า
อ่าอันนี้ก็คือทรงจมูกที่ออกแบบกันไว้
เจ้า
ตอนนี้รับ รับกล้องหมดเลย เรียบร้อยค่ะ